สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือเราทำการหย่อน ชุด submerse ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงในบ่อนะครับผม อันนี้ก็จะมาทดสอบตัว เครื่อง submerse ลองดูนะครับ ว่าสูบน้ำขึ้นแรงหรือเปล่านะครับ อันนี้หย่อนลงไป 60 เมตรนะครับ อันนี้นะครับชุดที่ผมให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมวายสายให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ แปลงไฟลูกลอยเป็น 24 โวลต์ DC นะครับผม นะครับ อันนี้ฝั่งที่ผมกดก็คือฝั่ง manual นะครับ อันนี้สั่งให้ ปั๊ม submerse ทำงานโดยตรงเลยนะครับผม ตอนนี้ submerse ของเราทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมวัดค่ากระแสลองดูนะครับ กินกระแสอยู่ที่กี่แอมป์นะครับ เป็น submerse เป็นขนาดหนึ่งแรงนะครับผม กินกระแสสูง กินกระแสอยู่ที่ 7.6 นะครับ อันนี้ ตัว submerse ทำงานอยู่ที่ 6.9 นะครับ 6.9 แอมป์ เดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับผม นี้สายก็คือชุดที่ผมทำการต่อเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูสายอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับน้ำ อันนี้เราหย่อนลงไป 60 เมตรนะครับ เป็นปั๊มขนาดหนึ่งแรงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสายที่ผมต่อเข้านะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือไฟบ้านของเรานะครับ เข้ามาสีแดงแทนเส้นลายนะครับผมสีดำแทน neutral นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็คือเส้นที่เราไปต่อเข้า ชุด สตาร์ทของตัว submerse นะครับ นะครับตอนนี้ก็คือปั๊มทำงานอยู่เดี๋ยวผมค่อยถอดให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม นะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากล่องชุดสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็คือลูกลอยนะครับ ลูกลอยก็ฝั่งขวามือสุดนะครับ ก็ใช้เป็นเส้นดำกับเส้นสีฟ้านะครับ ในการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับ อันนี้ก็มาทดสอบลูกลอยด้วยนะครับผม อันนี้ฝั่ง manual อยู่นะครับเดี๋ยวผมทำการ บิดมาทางฝั่ง auto นะครับ โดยใช้ลูกลอยเป็นตัวควบคุมนะครับ นี่นะครับบิดมาฝั่ง auto ยังไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องทิ่มหัวลูกลอยลงก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กล่อง แสดงสถานะการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ตัว submerse ของเรานะครับทำงานหรือเปล่าน้ำไหลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ น้ำไหลปกตินะครับ วงจรของเราก็ใช้ได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวผมทำการถอด ปิดเบนเมเกอร์ลงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมถอดกล่องชุดสตาร์ทออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับที่ เราต่อออกมาจากชุด control นะครับ นะครับ ที่มาต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับผมสีแดงก็แทนเส้นลายนะครับ อันนี้นะครับ LN นะครับ แดง neutral นะครับ แล้วก็ชุดที่ต่อเข้า สายนี้ที่เราเชื่อมต่อเข้าตัว submerse นะครับผมก็ตามสีนะครับ